ประมาณเท่าไหร่ก็ท่านสามารถเข้าไปดูไปชมนะครับวัตถุมงคลของวัดได้
ชิมให้ดูหน่อย ชิมเท่าไหร่ มาเอาชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดู
ในส่วนเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนทองนะ
หนูว่าชิม
เฮ้ยหมาม่าอยากเล่นอ่ะ
ครับ ก็จะมี
ไม่เอาค่ะ
หน่วยงาน
ยังไม่มีใครเลย
ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลโรงเรียนอบจ
เราไปดูเอาเดินไปเลยค่ะ
โรงเรียนวัดฉลองหน่วยงานอสมก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาในแต่ละวัน
ไปตามเมลิซ่าไปเลยค่ะ โอ้เขามีชุด มีอะไรเยอะแยะเลย
นะครับเพื่อประจำหน้าที่ในการให้ความสะดวกกับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้มีของเล่นด้วยว้าว มีตรงนู้นด้วย
นะครับผู้ที่ออกจากมาร่วมทำบุญนะครับ
ไม่เอาเราไม่ได้เลี้ยงเดี๋ยวไปดูก่อนดิ
เข้ามาร่วมทำบุญ
ไปดูก่อนมา
นะครับกับวัดเทราซึ่ง
เฮ้ยมันมีกระต่ายมีมีตักปลาด้วย
ทุกปีนะครับซึ่งเป็นงานประจำปี
ถามมาม่าก่อนไม่ใช่ลุกลักลุกลัก
นะครับ นี่เรา ร่วมกันมาทั้งหมด
อะ
ร้อย ครั้งที่ร้อยสิบหกแล้วนะครับซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น
ฮะ ไม่ เอาไม่จับแฮมสเตอร์ไม่ใช่แฮมสเตอร์
หนึ่งร้อย
หนูไม่เอาไม่เอา
สิบหก
มา
ปีนะครับก็
มาดูปลาสวย
ได้ทำการพุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณอุโบสถ
มีกระต่ายยาวมือไปจิ้มมันนะลูก วิกระต่าย เยอะกระต่ายน้อย
ของ วัดเทธารามนะครับ ซึ่งอุโบสถก็อยู่จะอยู่ด้านหน้าของกองบริการตรงนี้นะครับ
ให้อาหารยังไงคะ แก้วละยี่สิบบาท
ซึ่งอุโบสถวัดฉลองก็จะเป็นประติมากรรมในสมัยของ
ไหนเอาตัวตัวนี้ใช่ไหม
รัตนกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
โอเคให้อาหารแก้วละยี่สิบบาทมาหมาม่าถือให้อ่ะหนูกินก่อน
โดยมีเจ้าฟ้าบรรยากาศและก็อาสม
กินเสร็จก่อน
นะครับหน้าบันของอุโบสถนะครับจะมีรูปประธานเป็นพระพุทธเจ้าโปรด้
วะ โอ้กินก่อนกินก่อน โอ ยน้องกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยกระต่ายน้อย
ปัญจวัคคีย์นะครับ นี่ก็เป็น อุโบสถที่เราใช้ในการวัดใช้ในการนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยอาหารน้อง ให้อาหารน้อง
ปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ
วะ